ทำนายศึกลูกหนังกับช็อตเด็ดประจำวันพุธที่ 18 กันยายน 2567 8 คู่วันนี้ไปลุยกัน เริ่มต้นที่บิ๊กแมตช์อย่างแมนซิตี้เปิดบ้านเจออินเตอร์มิลานคู่นี้เตะกันตี 2ถ้าดูจากฟอร์มโดยรวมแน่นอนว่าซิตี้ดูดีกว่าแถมยังได้เล่นในบ้าน แต่อย่าลืมว่าคู่นี้เคยเจอกันมาเมื่อ 2 ปีที่แล้วในศึกนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกว่าแมนซีจะเอาชนะได้แทบหืดจับ เชื่อว่าวันนี้อินเตอร์มิลานก็น่าจะเล่นรัดกุมแบบเหนียวแน่น และเผลอๆน่าจะแบ่งแต้มจากซิตี้ได้ช็อตเด็ดให้คู่นี้เสมอ 1-1 คู่ต่อมาโบโลญญ่าเปิดบ้านเจอชัตตาโดเนตเตะกัน 5 ทุ่ม 45 โบโลญญ่าออกสตาร์ทในซีซั่นไม่ดีเลย อาจจะเป็นเพราะว่าเสียเฮดโค้ชแล้วก็กำลังสำคัญอย่างโจชัวเซิร์กซีและคาลาฟิโอลี่ออกไปจากทีม เชื่อว่าวันนี้อาจจะทำได้แค่เสมอกับชัตตาโดเนต1-1 คู่ต่อมาสปาร์ต้าปรากเปิดบ้านเจอกับเรดบูลซาบวก ถ้าดูจากฟอร์มของเจ้าถิ่นค่อนข้างจะร้อนแรงและก็น่ากลัว และในบ้านแข็งแกร่งแบบสุดๆ 10 เกมที่ผ่านมา ชนะไป 6 เสมอ 3 และไม่แพ้ใครเลย ส่วนซาโบเอง 2 นัดหลังสุดเหมือนแผ่วไป เสมอดินาโมซาเกร็บแล้วก็บุกไปแพ้ราบิดเวียนนา 3-2 เชื่อว่าวันนี้สปาร์ต้าปรากมีสิทธิ์ที่จะเบียดชนะไปได้ 2-1 คู่ต่อมาเปเอสเชเปิดบ้านเจอกับจีโรนาเตะกันตี 2 ฟอร์มของเปเอสเชกำลังร้อนแรงแบบสุดๆ 4 เกมหลังสุดยิงไม่ต่ำกว่า 3 ลูกทุกนัดแถมยังเสียประตูค่อนข้างน้อย ส่วนจีโรนาเอง ฟอร์มไม่ได้ดีเหมือนซีซั่นที่แล้วช็อตเด็ดให้เปเอสเชเปิดบ้านชนะ 3-1 คู่ต่อมาคลับบรูจจากเบลเยียมเปิดบ้านเจอดอร์ทมุนด์จากเยอรมันเตะกันตี 2 ชื่อชั้นของตัวผู้เล่นดอร์ทมุนด์และประสบการณ์ โดยการเป็นรองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อซีซั่นที่แล้ว น่าจะนำพาให้พวกเขาเก็บ 3 แต้มจากคลับบรูจได้ช็อตเด็ดให้ดอร์ทมุนด์บุกชนะ 2-1 คู่ต่อมาเป็นคาราบาวคัพของอังกฤษไบรตันเปิดบ้านเจอกับวูฟวันนี้ถึงแม้ว่าไบรตันจะ rotation ตัวผู้เล่น แต่อย่าลืมว่าขุมกำลังของพวกเขาเป็นดาวรุ่งพรสวรรค์เกือบทั้งทีม ส่วนวูฟเองค่อนข้างจะเป๋โดยเฉพาะเกมเยือน8นัดหลังสุดทุกรายการไม่ชนะใครเลย เสมอ 3 แพ้ 5 เชื่อว่าวันนี้น่าจะต้านไบรตันไม่ไหวช็อตเด็ดให้เจ้าบ้านไบรตันชนะ 2-1 คู่ต่อมาโคเวนที่เปิดบ้านเจอสเปอร์ ถึงแม้สเปอร์จะโชว์ฟอร์มไม่ค่อยดี 2 เกมหลังสุดแพ้นิวคาสเซิลและอาร์เซนอลแต่เชื่อว่าเมื่อเจอทีมรองอย่างโคเวนที่วันนี้น่าจะใส่เต็มเพราะสเปอร์ต้องการ trophy ในซีซั่นนี้ไม่ถ้วยใดก็ถ้วยหนึ่งช็อตเด็ดว่าสเปอร์น่าจะจริงจังและบุกเอาชนะโคเวนที่ได้ไม่ 2 ก็ 3-0 คู่สุดท้ายเป็นบอลลีกลาลิกาสเปนเรอัลเบติสเปิดบ้านเจอเกตาเฟ่เทียบจากผลงานที่ผ่านมาเบติสยังคงดูดีกว่า ส่วนผลงานเกตาเฟ่ตอนนี้ไปอยู่อันดับโซนอันตรายอันดับที่ 18 แข่ง 4 นัดยังไม่ชนะเลยเสมอ 3 แพ้ 1 ช็อตเด็ดให้เบติสชนะไม่ 1 ก็ 2-0 จัดไป แล้วสามารถฟังวิเคราะห์แบบเต็มๆได้ที่แอปแดง search เลยช็อตเด็ดบอลโลโก้เป็นรูปไฟใครๆก็จำได้